ขอให้ลูกหมดหนี้ด้วยเถิด ขอให้มีแต่โชคลาภเข้ามาด้วยเถิด สาธุ ค่ะ ก็ให้เรานะคะหมั่นนะคะ บริกรรมภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยๆนะคะ ให้หมั่นสะสมบุญไปเรื่อยๆนะคะ พอเวลาที่เรานะคะมีพลังงานของบุญมากเพียงพอค่ะ ก็จะทำให้เกิดความสว่างขึ้นในชีวิตของเรานะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ โดยหนี้สินนะคะ ก็จะค่อยๆเบาบางลงค่ะ เราก็จะมีการหารายได้ได้มากขึ้นนะคะ มีช่องทางหรือมีลู่ทางนะคะ ในการทำเงินนะคะดีๆนะคะ เข้ามาให้เราเรื่อยๆค่ะ แล้วโชคลาภนะคะ เราก็จะค่อยๆได้นะคะ ก็อาจจะเริ่มจากน้อยๆนะคะ แล้วก็ไปมากนะคะ จะต้องสะสมกำลังค่ะ สะสมฐานของจิตก่อนนะคะ เมื่อเวลาจิตของเรานะคะ มีพลังมากนะคะ มีกำลังบุญมากแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวโชคลาภนะคะ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนี้สินนะคะ ก็จะค่อยๆเบาบางลงค่ะ พอเวลาที่หนี้สินเบาบางลงนะคะ เราก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ ชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้หมั่นนะคะ ตั้งใจสะสมฐานบุญค่ะ ตั้งใจสะสมฐานบารมีนะคะ ให้หมั่นนะคะ ทำกำลังของบุญให้ได้ทุกวันค่ะ ให้จิตนะคะ เชื่อมอยู่กับกระแสบุญทุกวันค่ะ เมื่อเวลาจิตมีกำลังมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีความเข้มแข็งทางจิตค่ะ เราก็จะสามารถคิดไอเดียธุรกิจอะไรดีๆออกนะคะ ก็จะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ให้หมั่นนะคะ ตั้งใจค่ะ นึกได้เมื่อไหร่นะคะ ให้สัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ จิตก็จะอยู่ในกระแสบุญทุกครั้ง จิตนะคะ ก็จะมีความสว่างทุกครั้งค่ะ แสงสว่างนะคะ ย่อมมีกำลังนะคะ ในดึงดูดนะคะ ความสว่างเข้ามาหาตัวเราทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ